โอ้ย ทำคลอดลูกสาวมื้อนี่จังแม่นหมานคัก ท้องสามได้17ตัวเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย กินนมได้กิน สองชุด กินชุดละ ชุดหนึ่ง9ตัวชุดหนึ่ง8ตัวพี่ ชุดหนึ่งหมานคักหมานหมานหมาน ได้17ตัวนมมี14นมเฮ็ดจังใดบาดนี่ จังสิคู่กันกิน กินสองชุดกินสองเทียเอาเทียละชุดหมานหมานคักหมานคัก ท้องแรกได้12ท้อง10ท้องสองได้11ท้องสามได้17ตัว คำคูณขนาดเลยหมูแม่นี่หมานหมานพี่น้องหมาน นี่ อันนี้ชุดหนึ่งนี่ จนได้เขียนเบอร์ไว้ย่านหลงจับออกกินนม1 ถึง 9ชุดนี่ ชุดที่สอง อยู่ในคอก10 ถึง 17ชุดนี่ กินแล้วแล้วก็นอนเอาเขามานอน ก็มาจับชุดนี่ออกกินบาดนี่ ข้าวเที่ยงข่อยก็ยังบ่ทันได้กินเลยมื้อนี้ หมูอิ่มแต่คนบ่อิ่มหมานหมานหมานคักหมานคัก แม่ที่สองกะสิคลอด บ่เกินมื้อแลงแม่นี่ก็ได้ มื้อแลงทำคลอดต่อเพราะว่าแม่นี่เพิ่นก็สิคลอดแล้ว ทำคลอดแม่นี่แม่ ทำคลอดแม่แดงแม่ขาวผัดขวดคอก กวดกวดอยู่เพิ่นออกมาก็กินเป็นว่าสันนม หมานหมาน แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อไปหากินข้าวก่อน สวัสดีค่ะ